การปล่อยวางสังโยชน์10ตอนที่2สังโยชน์ตัวที่4กามราคะ คือความกำหนัดในกาม กามมีอยู่สองชั้น คือกาม ความกำหนัดในเพศตรงข้าม และกามความกำหนัดในอินทรีย์ห้า ซึ่งเป็นเรื่องของศีลแปด ของพระอริยะ 1. ความกำหนัดในเพศตรงกันข้าม เราต้องประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิต ไม่เสพเมถุน โดยการพิจารณาอสุภกรรมฐาน เห็นความไม่สวยไม่งามของเพศตรงกันข้าม ตั้งอุบายขึ้นมาพิจารณาให้เห็นเป็นไปตามความเป็นจริง เกิดความเบื่อหน่ายคลายเมา แล้วปล่อยวางพร้อมกับดูจิตดูกายของเรา กายหรือร่างกายเป็นสัจธรรมล้วนๆ ร่างกายจะสร้างฮอร์โมนทางเพศขึ้นมา จะทำให้เกิดสัญญาอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่กิเลส ไม่มีกิเลส เป็นเพียงความจำหรือสัญญาอารมณ์ทางเพศที่เกิดขึ้นเท่านั้น เป็นสัจธรรมล้วนๆของขันธ์ห้า ให้ใช้สติปัญญาแยกแยะให้ออกว่า มันเป็นสัญญาธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติของขันธ์ห้า อย่าหลงว่าเป็นเราเป็นของของเรา บังคับจิตและ ห้ามจิต อบรมสั่งสอนจิต ให้เข้าใจในสัจธรรมของขันธ์ห้า ไม่ให้หลงคิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมา จะทำให้เราเป็นทุกข์ การเกิดขึ้นของสัญญาธรรมอารมณ์นี้ส่วนใหญ่จะไปเกิดในความฝัน เช่น มีการฝันเปียกเกิดขึ้น เหล่านี้เป็นต้น ความฝันไม่ใช่กิเลส เป็นสัญญาขันธ์ เป็นสัจธรรมล้วนๆของขันธ์ห้า หรือถ้าเกิดอารมณ์ทางเพศในขณะที่เราไม่ฝัน ให้ใช้สติปัญญาเพ่งดูที่จิต ถ้าจิตมีการคิดปรุงแต่งต่างๆ ตามรู้ตามเห็นในอารมณ์เหล่านี้ แสดงว่าเกิดกิเลสตัณหาขึ้น ต้องใช้สติปัญญาบังคับควบคุมและอบรมสั่งสอนจิต ให้หยุดหรือดับการคิดปรุงแต่งนี้เสีย หรือปล่อยวางการคิดปรุงแต่งนี้ ถ้ามีสติปัญญารู้เท่าทันการเกิดของธรรมารมณ์ ความกำหนัดทางเพศขึ้น มาตามนอน หรือเป็นอัธยาศัยแล้วเราก็จะเห็นความเกิดและความดับของสัญญาธรรมารมณ์ทางเพศที่เกิดขึ้นเหล่านี้ เช่น เห็นหน้าบุคคลที่เราเคยชอบเคยรักมาแล้วในอดีต เห็นปุ๊บยังไม่ได้คิดสิ่งใดเลย จะดับปั๊บทันที หรือเห็นในทิศทางลงเป็นอสุภะไปเลย ก็แสดงว่าเราปล่อยวางกามราคะสังโยชน์ตัวที่สี่ได้แล้ว 2. ความกำหนัดในอินทรีย์ห้า ก็คือความอยากเสพกามทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางตาก็แสวงหาดูรูปสวยๆงามๆ ดูหนังดูละคร ดูการแสดง แสงสีต่างๆ ทางหูก็แสวงหาฟังเพลงหรือการแสดงขับร้องต่างๆ ทางจมูกก็แสวงหากลิ่นที่ชอบใจ กลิ่นหอม กลิ่นนั่นกลิ่นนี่ น้ำหอมชนิดต่างๆ ทางลิ้นก็แสวงหาการอยู่การกินในรสชาติอาหาร ทางกายก็แสวงหาสัมผัสของนุ่มๆ หรือเพศตรงกันข้าม หรือนอนในที่นุ่มในที่สบาย ทั้งหมดนี้เป็นความกำหนัดเสพกามทางอินทรีย์ห้า ดังนั้นเราจะต้องใช้สติปัญญาของเราปล่อยวางการรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย การปล่อยวางนี้ไม่ใช่ปล่อยทิ้ง เพราะว่าเรามีตา หู จมูก ลิ้น และกาย เป็นที่พึ่งที่อาศัยมันอยู่ เช่นเราจะต้องมี ลูกมีหลานที่เป็นเพศตรงกันข้ามเราอยู่ เรามีความเมตตาสงสารเขา ไม่ใช่เราจะแตะต้องเขาไม่ได้ เรา ก็แตะต้องเพศตรงข้ามได้ แต่เราก็ปล่อยวาง โดยไม่สร้างความกำหนัดในเพศตรงกันข้ามขึ้นมา หรือว่าในเวลาตอนเย็นเราหิว เราก็สามารถที่จะรับประทานอาหารเย็นได้ ก็เพื่อให้ร่างกายของเราอยู่ได้ ไม่เจ็บป่วย ไม่ใช่ว่าเราจะเสพกามในการอยู่การกิน หรือบางครั้งลูกเขยลูกสะใภ้มาเยี่ยม เขาชวนไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารในตอนเย็น เราก็สามารถไปกับเขาได้เพราะเราไม่ได้ไปเสพกามทางลิ้น เราไปก็เพื่อที่จะให้ครอบครัวเป็นสุขมีความรักความสามัคคีกันในลูกหลานของเรา ไม่ใช่ไม่ไปเลยก็เป็นการยึดมั่นถือมั่น ที่ไม่รู้จักการปล่อยวางเหล่านี้เป็นต้น เราจะต้องอบรมสั่งสอนจิตเมื่อจิตออกไปผัสสะรับรู้ในส่วนที่เป็นวิญญาณขันธ์ ของอินทรีย์ห้า เมื่อรับรู้ในทางใดแล้วสติปัญญาห้ามจิตบังคับจิตอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงเสพกาม คิดปรุงแต่งสร้างสังขารให้เกิดขึ้น กิเลสตัณหาอุปทานสร้างภพขึ้นในอินทรีย์ ในด้านนั้นๆเมื่อเห็นเกิดขึ้นแล้วก็จะต้องปล่อยวางทันทีคือปล่อยวางตาหู จมูกลิ้นกาย เห็นโทษของการคิดปรุงแต่งในด้านอินทรีย์ห้าเพราะจะทำให้เกิดเป็นทุกข์ เมื่อปล่อยวางอินทรีย์ห้าได้แล้ว การรับรู้ของจิตก็จะไปรวมอยู่ที่จิตจุดเดียวคือที่กลางหน้าอกเหล่านี้ การรับรู้สิ่งใดในอินทรีย์ห้าจะมารับรู้ที่ตำแหน่งของจิตรู้แล้วก็ดับไปรู้แล้วก็ดับไป ที่ใจกลางหน้าอกเหล่านี้เราก็จะรู้ได้ทันทีว่าเราผ่านพระอนาคามีไปแล้ว สังโยชน์ตัวที่ห้าปฏิฆะ นั้นก็สามารถที่จะละได้โดยไม่ยากลำบากใดๆเพราะเราแผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลา ความโกรธที่เกิดขึ้น ความพยาบาทที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากสัญญาขันธ์คือความจำในสิ่งที่เราเคยเห็นเคยโกรธมาแล้วในอดีต เมื่อมารู้มาเห็นในลักษณะคล้ายกันในปัจจุบันเราก็นึกได้ว่าเราเคยโกรธเกลียด สิ่งเหล่านี้มาแล้วสติปัญญาอบรมสั่งสอนจิตให้รู้เท่าทัน สัญญาโกรธก็จะดับไปทันที รู้ทันทีว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา เป็นสัญญาความจำของขันธ์ห้าเท่านั้นที่เกิดขึ้น จึงไม่ได้คิดปรุงแต่งสร้างสังขารเพิ่มขึ้นมาอีก สามารถที่จะ ดับความโกรธได้โดยใช้สติปัญญา สังเกตการที่จิตไม่คิดปรุงแต่งในสัญญาธรรมารมณ์แห่งความโกรธเหล่านี้เกิดขึ้น เช่น เมื่อเห็นบุคคลที่เราเคย โกรธเคยเกลียดมาแล้วในอดีต ยังไม่ทันได้คิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมาเลยมันดับก่อนแล้ว สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้เป็นปกติธรรมดา นั่นแสดงว่าเราปล่อยวาง ความโกรธความพยาบาทได้แล้ว จงจำไว้ให้ขึ้นใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่รับรู้ได้นั้นเป็นของเก่า ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น เป็นสัญญาขันธ์คือความจำในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นนามธรรม ใจและจิตเป็นผู้รับรู้ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะตาหูจมูกลิ้นกาย ผัสสะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วเกิดสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสัญญาณกลิ่นสัญญาณรสและสัญญาณความร้อนอ่อนแข็ง แล้วส่งเข้าสู่สมองในหน่วยบันทึกความจำ ที่สัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์จึงปล่อยความจำแห่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ออกมาว่าเป็นสิ่งใด จิตและใจจึงไปสัมผัสนามธรรมที่เป็นสัญญาขันธ์เกิด การรับรู้ขึ้นเป็นครั้งแรก สังเกตจุดนี้ถ้าจิตคิดปรุงแต่งในสัญญาขันธ์ก็แสดงว่าจิตนั้นหลงสัจธรรมที่เกิดขึ้นนั้น คิดปรุงแต่งสร้างสังขารเกิดกิเลสตัณหาอุปาทานและสร้างภพขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป ถ้าสติปัญญาบังคับจิต หักห้ามจิตอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงคิดปรุงแต่งในสิ่งเหล่านี้ได้ เป็นอัธยาศัย ก็แสดงว่าจิตนั้นได้ปล่อยวางสังโยชน์สี่สังโยชน์ห้าได้เรียบร้อยแล้ว เข้าสู่พระอริยสงฆ์ขั้นพระอนาคามีแล้ว ขออวยพร